รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เบื่อจังเลย มีแต่คนหาว่าเราไม่จริงใจ มีแต่คนหาว่าเราพูดโกหก มันเป็นไปได้ยังไง เรานี่นะจะไปโกหกคนอื่น เรานี่พูดจริงทำจริง ถ้าโกหกนะ ขอให้ฟ้าผ่าเลยครับ เฮ้ย ฟ้าผ่าลงมาได้ยังไงเนี่ย ผมไม่ได้พูดโกหกอะไรเลยเนี่ย แน่นอนครับ ฟ้าผ่าเกิดได้ยังไงอ่ะ หรือมันเกิดจากการที่เราพูดโกหก ไม่จริงอ่ะ ผมเนี่ยนะจะไปโกหกใคร วันนี้ครับไปหาคำตอบกันดีกว่าครับว่าฟ้าผ่าเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เราไปบนแล้วไม่ยอมรักษาคำพูดหรือเปล่า หรือเป็นการผิดคำสัญญาหรือเปล่า วันนี้ครับไปหาคำตอบได้ใน Watt's up วิทย์ไปเรื่อยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Watt's up วิทย์ไปเรื่อยครับเล่าเรื่องวิทย์ให้สนุกกับครูเจลตัวกลมเลยครับ วันนี้ครับเราจะพาทุกคนครับไปทำความรู้จักกับพลังงานไฟฟ้าครับว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงครับเฮ้ยโอ้โหตอนนี้ข้างนอกฝนตกหนักทุกคน นี่ฟ้าผ่า ตอนนี้ฟ้าผ่าข้างนอกเต็มเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตหลบฝนก่อนนะครับหลบฝนก่อนนะครับเฮ้ย ฟ้าผ่าแล้วทุกคนน่ากลัวมากครับแน่นอนครับฟ้าผ่าเนี่ยนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่เรามักจะเจอตอนฝนตกครับทุกคนถามว่าฟ้าผ่าคืออะไรครับฟ้าผ่าครับเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติครับเกิดขึ้นเมื่อก้อนเมฆครับเคลื่อนที่ผ่านไปก็จะมีลมใช่ไหมเกิดการเสียดสีกับโมเลกุลของหยดน้ำครับแล้วก็น้ำแข็งครับที่อยู่ภายในก้อนเมฆครับเมื่อมันเกิดการเสียดสีเกิดขึ้นนะครับมันจะทำให้มีการเกิดประจุเกิดขึ้นโดยบริเวณด้านล่างก้อนเมฆครับจะเป็นประจุลบครับและด้านบนของก้อนเมฆครับจะเป็นประจุบวกนั่นเองทีนี้พอก้อนเมฆมีประจุครับแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นล่ะครับแน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือประจุลบที่อยู่ด้านล่างก้อนเมฆครับ มันก็จะเหนี่ยวนำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ด้านล่างครับกลายเป็นประจุบวกนั่นเองและแน่นอนครับหลายๆคนเคยเห็นใช่ไหมครับลบกับบวกมันย่อมดูดกันใช่ไหมครับหลายครั้งครับ คนที่อยู่ด้านล่างครับเราเคยเห็นไหมเดินเดินอยู่กลางฝนตกครับอยู่ดีๆครับผมของเราเนี่ยนะครับก็ตั้งขึ้นมาเลยครับที่เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าขณะนั้นเนี่ยก้อนเมฆมีประจุลบเยอะมาก จนมันเหนี่ยวนำให้ผมของเราเนี่ยนะครับกลายเป็นประจุบวกและแน่นอนครับพอลบกับบวกมาเจอกันมันก็เกิดการดูดกันเกิดขึ้นแล้วเมื่ออำนาจมันมากเพียงพอครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเกิดการถ่ายเทประจุครับระหว่างก้อนเมฆกับพื้นโลกครับทุกคนเกิดเป็นฟ้าผ่าเปรี้ยงขึ้นมาเลยแน่นอนครับว่าวันนี้เราคงไม่อยากจะถูกฟ้าผ่าครับถามว่าฟ้าผ่าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราควรจะทำคืออะไรครับอันแรกครับ จุดที่เราควรอยู่นะครับเมื่อเกิดฟ้าผ่านะครับอันที่หนึ่งก็คือเราควรอยู่ในอาคารครับสาเหตุที่เราควรอยู่ในอาคารเพราะว่าบริเวณอาคารสูงต่างๆเนี่ยมักจะมีสายล่อฟ้าครับหลายคนเป็นไงครับพออยู่กลางที่โล่งปุ๊บเป็นไงครับวิ่งเข้าไปเลยไม่ได้นะเราต้องพยายามอยู่ในอาคารครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเวลาฟ้าจะผ่าเนี่ยฟ้าจะเลือกบริเวณที่มีโอกาสเกิดได้มากที่สุดนั่นก็คือที่สูงครับ ทันไหมตรงไหนที่เป็นที่สูงเนี่ยฟ้าจะมีโอกาสผ่าได้มากกว่ากันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งตึกต่างๆที่อยู่ในเมืองของเราเนี่ยมันจะมีสายล่อฟ้าใช่ไหมบริเวณนี้นะครับจะเป็นหน้าที่ก็คือทำหน้าที่คือล่อให้ฟ้าผ่าบริเวณนั้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นอันแรกครับถ้าฟ้าผ่าครับที่ที่เราควรอยู่ก็คือในอาคารสูง บริเวณย่านที่มีอาคารพวกนี้นึกออกไหมปลอดภัยอย่าอยู่ที่โล่งนะครับอันต่อมาครับอันต่อมาที่เราควรจะอยู่ครับก็คือบริเวณที่มีสายล่อฟ้าเราพูดไปแล้วใช่ไหมอันต่อมาก็คือถ้าวันนี้เราต้องไปอยู่กลางที่โล่งอ่ะ คือไม่มีที่ให้อยู่อ่ะพี่คะหนูจะอยู่ยังไงอ่ะตรงนี้ไม่มีตึกเลยถ้าต้องอยู่กลางที่โล่งครับท่าที่ปลอดภัยที่สุดก็คือท่านั่งยองๆขาชิดครับ นั่งยองๆขาชิดครับถามว่าทำไมเราต้องนั่งยองๆขาชิดเพราะว่าการนั่งยองๆเนี่ยนะครับมันคือการทำให้ตัวเราเนี่ยนะครับอยู่ลงมาเตี้ยลงมาอย่างที่บอกถ้าสูงเด่นเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฟ้าผ่าแน่ๆนะครับดังนั้นท่าที่ปลอดภัยถ้าสมมติวันนี้เราอยู่กลางทุ่งหญ้าเลยไม่มีตึกสูงเลยนะให้เราเนี่ยนะครับนั่งยองๆขาชิดนั่นเองหรือพูดง่ายๆก็คือทำให้ตัวเองเนี่ยเตี้ยที่สุดครับอันต่อมาครับที่เราเนี่ยนะครับไม่ควรทำตอนที่ฟ้าผ่าก็คือการใช้อุปกรณ์สื่อสารครับเพราะว่าอุปกรณ์สื่อสารของเราเนี่ยนะครับอาจจะเป็นสื่อครับในการนำไฟฟ้าได้ครับอาจจะทำให้ฟ้าเนี่ยนะครับผ่าลงมาโดนอุปกรณ์เราแน่นอนครับหลายๆ ครั้งครับฟ้าไม่ได้ผ่าลงมาที่อุปกรณ์ของเราโดยตรงแต่ฟ้าเนี่ยผ่าบริเวณใกล้ๆแน่นอนครับพลังงานไฟฟ้าที่มันสูงขนาดนี้มันก็อาจจะทำให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับเสียหายได้นั่นเองทันไหมทีนี้ครับมีคนถามครับพี่คะอะไรอีกครับที่เสี่ยงต่อการถูกฟ้าผ่าอันต่อมาคือโลหะครับ โลหะต่างๆครับมีโอกาสที่จะทำหน้าที่เป็นสายล่อฟ้าได้โดยเฉพาะโลหะปลายแหลมครับ อะไรก็ตามที่มันเป็นปลายแหลมเนี่ยนะครับมันจะมีประจุรวมกันอยู่เยอะครับซึ่งแน่นอนครับสิ่งนั้นครับก็จะสามารถล่อให้ฟ้าผ่าลงมาที่อุปกรณ์นั้นได้นั่นเองทีนี้หลายคนเริ่มตั้งคำถามครับมีน้องหลายคนส่งคำถามมาหาพี่เจลครับว่าพี่เจลคะแล้วถ้าสมมติหนูกางร่มล่ะคะ ตอนฝนตกเนี่ยทุกคนต้องกางร่มใช่ไหมครับถามว่ากางร่มเป็นอะไรไหมคำตอบคือแน่นอนครับร่มของเราเนี่ยนะครับหลายครั้งทำจากโลหะครับแน่นอนว่าเวลาหนูถือร่มขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสครับที่ร่มนี่นะครับจะเป็นสื่อล่อฟ้าได้แต่คนปกติกางร่มตอนไหนคนปกติจะกางร่มตอนที่ฝนมันตกหนักใช่ไหมครับโดยปกติครับเขาบอกว่าฟ้าเนี่ยมันจะผ่าก่อนที่ฝนจะตก นึกออกไหมโดยปกติฟ้าจะผ่าก่อนที่ฝนจะตกครับก่อนที่แบบเมฆกำลังตั้งเขาครับตอนนี้ฟ้าจะผ่าครับเพราะฉะนั้นนี่นะครับโอกาสที่ฟ้าจะผ่าตอนที่เรากางร่มเนี่ยมันจะมีน้อยกว่าเพราะคนส่วนใหญ่นี่นะครับจะกางร่มตอนที่ฝนตกนั่นเองครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับเวลาที่ฝนตกเนี่ยเราควรทำยังไงครับถามว่าฟ้าผ่าลงมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับเวลาที่ฟ้ามันผ่าลงมาเนี่ยนะครับมันพาพลังงานมหาศาลครับลงมาที่พื้นโลกครับถ้าฟ้าผ่าโดนตัวเราครับเราจะตายครับเราจะตายภายในไม่กี่วินาทีครับเนื่องจากปริมาณไฟฟ้าขนาดนั้นเนี่ยนะครับจะทำให้เซลล์ของเราเป็นไงได้ครับตายได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายจากฟ้าผ่าเนี่ยเราควรนะครับเราควรศึกษาให้ดีทีนี้วันนี้ครับพี่คะแล้วถ้าสมมติหนูเจอฟ้าผ่าหนูต้องทำยังไงอย่างที่บอกครับอยู่ในอาคารสูง อย่าเพิ่งใช้อะไรที่มีโลหะครับและแน่นอนครับถ้าสมมติเราถูกฟ้าผ่าใช่ไหมครับแน่นอนว่าเราไม่มีทางรอดแน่ๆต้องหาทางหลบหลีกให้ทันครับทุกคนประเด็นก็คือหลายครั้งหลายคนไปหลบใต้ต้นไม้ใช่ไหมครับการหลบใต้ต้นไม้เนี่ยนะครับอาจจะทำให้เราครับได้รับอันตรายจากฟ้าผ่าได้ด้วยครับเพราะว่าเวลาฟ้าผ่าครับต้นไม้อยู่สูงใช่ไหมฟ้าผ่าลงต้นไม้โดยตรงครับการที่เราอยู่ด้านข้างครับอาจจะทำให้มีความต่างศักย์หรือมีพลังงานไฟฟ้าเนี่ยกระโดดเข้ามาที่ตัวเราได้รวมถึงบางครั้งเนี่ยนะครับเรายืนอยู่เฉยๆบนพื้นดินเนี่ยก็อาจจะมีกระแสไฟฟ้าวิ่งเข้ามาในตัวเราได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดฝนตกฟ้าคะนองนะครับเราต้องหาที่ที่ปลอดภัยทันทีนะครับทีนี้ถามว่าพี่ครับแล้วพลังงานไฟฟ้าที่มาจากฟ้าผ่าเนี่ยมันเยอะไหมเยอะครับ เยอะมากครับแล้วมีคนถามต่อพี่คะแล้วอย่างนี้หนูจะสามารถเอาพลังงานไฟฟ้าที่เกิดจากฟ้าผ่ามาใช้ได้หรือเปล่าเป็นคำถามที่ดีมากนะครับหลายคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยเราใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ได้โซลาร์เซลล์ถูกไหมครับเราสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าครับเอาพลังงานไฟฟ้ามาจากพลังงานลมก็ได้กังหันลม หรือแม้กระทั่งในเขื่อนครับเราก็ยังผลิตกระแสไฟฟ้าได้จากอะไรได้อีกครับพลังงานน้ำนั่นเองและคำถามก็คืออ้าวแล้วฟ้าผ่าเนี่ยหนูสามารถเก็บพลังงานมาใช้ได้ไหมทั้งที่พลังงานมันเยอะมากคำตอบคือไม่ได้ครับ เหตุผลที่ไม่ได้เพราะอะไรครับฟ้าผ่าเนี่ยนะครับพลังงานเยอะก็จริงนะแต่มันเกิดในช่วงเวลาสั้นๆครับน้องคือยังไม่มีอุปกรณ์ตัวไหนบนโลกใบนี้ที่สามารถกักเก็บพลังงานไฟฟ้าที่มาจากฟ้าผ่าได้ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราทำได้ในอนาคตไม่แน่นะครับน้องทางบ้านอาจจะสร้างเครื่องมือตัวหนึ่งขึ้นมาแล้วสามารถที่จะเก็บพลังงานมาใช้ก็ได้ถ้าเราทำได้เนี่ยเราจะถือเป็นคนแรกๆของโลกนี้เลยครับแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเราใช้พลังงานไฟฟ้าจากฟ้าผ่าไม่ได้เนี่ยแล้วพลังงานไฟฟ้ามาจากไหนกันล่ะเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันได้ครับผมไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นกันเลยครับโดยปกติครับโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่ครับในประเทศไทยนี่นะครับพลังงานไฟฟ้าจะมาจาก2หลักอันแรกก็คือถ่านหินครับและอันที่2ครับก็คือพลังงานน้ำจากเขื่อนนั่นเองครับถ้าเราสังเกตดีๆครับเกือบทุกๆเขื่อนครับจะมีโรงไฟฟ้าตั้งอยู่ครับถามว่าทำไมโรงไฟฟ้าเนี่ยต้องตั้งอยู่กับเขื่อนครับเพราะที่เขื่อนครับจะใช้การเปลี่ยนรูปแบบพลังงานจากพลังงานกลจากน้ำครับให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยที่อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานกลครับให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าครับเราจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าไดอะไรครับทุกคนไดขึ้นต้นด้วยคำว่าไดลงท้ายด้วยคำว่าโมทางบ้านตอบไดโมโอ้โหไม่คิดเพิ่มเลยไดนาโมครับทุกคนเราจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าไดนาโมครับเพื่อแปลงพลังงานจากพลังงานกลครับให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าครับทีนี้ครับพอพลังงานไฟฟ้าถูกกำเนิดขึ้นมาครับมันก็ต้องส่งกระจายไปให้ตามบ้านเรือนต่างๆใช่ไหมแน่นอนครับไฟที่ส่งมาจากโรงไฟฟ้าครับจะเป็นไฟแรงสูงครับทุกคนหลายหมื่นโวลต์เลยทุกคนคำถามคือแล้วทำไมเนี่ยเวลาส่งไฟมาตามบ้านเรือนต่างๆเนี่ยต้องเป็นไฟแรงสูงใช่ไหมครับแน่นอนครับถ้าเราคิดง่ายๆสาเหตุที่ต้องเป็นไฟแรงสูงง่ายๆเลยน้องครับนึกถึงการเล่นสไลเดอร์นี่พี่เจอมีสไลเดอร์2อันครับอันนึงสูงมากครับอีกอันนึงต่ำมากครับนี่มาเลยเด็กชายเจลครับทำการเล่นสไลเดอร์ครับมีสไลเดอร์2ตัวครับตัวหนึ่งเตี้ยๆครับสไลด์ไปครับอีกตัวหนึ่งสูงมากครับสไลด์ลงมาคำถามคือเบอร์1กับเบอร์2สไลเดอร์อันไหนพี่เจลจะไปได้ไกลกว่ากัน คำตอบก็คือเบอร์2ใช่ไหมครับยิ่งสูงยิ่งไปได้ไกลเหมือนกับการส่งพลังงานไฟฟ้าครับเขาจะส่งเป็นไฟแรงสูงเพราะอะไรยิ่งพลังงานสูงยิ่งความต่างศักย์เยอะมันจะส่งไปได้ไกลนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยนะครับต้องโน้ตไว้นิดนึงนะว่าสายไฟแรงสูงเนี่ยนะครับมันจะไม่มีฉนวนหุ้มนะครับน้อง สาเหตุที่มันไม่มีฉนวนหุ้มนี่นะครับเพื่อที่มันนี่นะครับจะได้ลดความร้อนที่เกิดขึ้นภายในสายไฟนั่นเองนะครับคือถ้ามันมีฉนวนเนี่ยเนื่องจากพลังงานไฟฟ้าที่ส่งไปเนี่ยมีความต่างศักย์สูงมากครับมันก็อาจจะทำให้สายไฟเนี่ยเกิดความร้อนขึ้นมาได้นั่นเองนะครับทีนี้ไปต่อครับสายไฟแรงสูงส่งต่อไปเรื่อยๆตามบ้านเรือนครับก่อนเข้าบ้านเราครับมันก็ต้องผ่านอุปกรณ์แปลงจริงไหมบ้านเราใช้ไฟกี่โวลต์ครับทางบ้าน 220 โวลต์ครับดังนั้นนี่นะครับเวลาที่มันจะมาถึงบ้านเราเนี่ยนะครับมันก็ต้องผ่านอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่าหม้อแปลงไฟฟ้าครับเพื่อแปลงความต่างศักย์ลงมานะครับให้เหลือแค่ 220 โวลต์นั่นเอง นะครับพี่เจลถามนิดนึงหม้อแปลงไฟฟ้าภาษาอังกฤษคืออะไรครับ เขาเรียก transformer เคยได้ยินไหม transformer เนี่ยนะครับถ้าเราแปลงเนี่ยก็คือหม้อแปลงไฟฟ้านั่นเองเคยดูหนังไหมเรื่อง transformer มหากาพย์มหาจักรหม้อแปลงไฟฟ้าก็คือเรื่องนี้นั่นเองครับ <laughs> ถ้าเราแปลตรงตัวใช่ไหมทีนี้ไปต่อครับพอเราแปลงลงมาเหลือ220 โวลต์แล้วเนี่ยก่อนเข้าบ้านเราครับต้องผ่านอุปกรณ์ตัวหนึ่งก็คือมิเตอร์ครับจริงไหมพอผ่านมิเตอร์ปุ๊บมันก็เลยเป็นไงครับเข้าสู่บ้านเราได้นั่นเองนี่ก็คือทางเดินไฟฟ้านะครับที่น้องควรจะรู้จักนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเริ่มรู้แล้วนะครับว่าพลังงานไฟฟ้าเป็นยังไงนะครับใช้งานได้ยังไงแล้วเริ่มยังไงนะครับรู้แล้วว่าเราเนี่ยต้องตั้งโรงไฟฟ้าอยู่กับเขื่อนไม่แน่นะครับทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราเรียนเรื่องนี้ไปเรื่อยเนี่ยจะเห็นว่าเราเริ่มให้ความสำคัญกับพลังงานเยอะขึ้น เพราะว่าตอนนี้นี่นะครับมนุษย์เนี่ยนะครับกำลังใช้พลังงานเนี่ยหมดไปแล้วเราจะเห็นพลังงานทางเลือกเยอะขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้ารถไฟฟ้าเริ่มมาแล้วในอนาคตอาจจะมีการใช้พลังงานนิวเคลียร์หรือพลังงานจากการน้ำก็ได้เอาน้ำมาปั่นพลังงานก็ได้ครับพลังงานลมมาแล้วหรือล่าสุดครับที่เรามีการเอาว่าวใช่ไหมครับไปติดในทะเลใช่ไหมว่าวตัวนี้ก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างที่บอกครับหลังๆเนี่ยนะครับมนุษย์เราหรือว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยพยายามครับหาแหล่งพลังงานทดแทนพลังงานเดิมๆที่เราใช้อยู่นะครับอ้าวลองมาดูตัวอย่างโจทย์กันนิดนึงดีกว่าครับมากันเลยครับเริ่มกันเลยข้อแรกครับ ข้อแรกเขาบอกว่างี้ครับเหตุใดครับพนักงานการไฟฟ้าครับที่ไปนั่งทำงานอยู่บนสายไฟเปลือยครับอันนี้เรามาอ่านโจทย์กันดีๆนะเหตุใดครับพนักงานการไฟฟ้าครับที่ทำงานบนสายไฟแรงสูงเนี่ยนะครับต้องสวมชุดครับที่ทอจากลวดโลหะครับทุกคนแล้วก็คลุมทุกส่วนของร่างกายเพราะเหตุใดอ้าวมาดูคำตอบกันเลยครับ คิดตามนะข้อ A ครับเขาบอกว่าที่ต้องสวมชุดที่ทอจากโลหะเนี่ยนะครับเพื่อให้ประจุไม่ไหลเข้าสู่ร่างกายเป็นไปได้ไหมเฮ้ยก็ดูโอเคนะ อ้าวข้อ B ครับเพื่อให้ชุดมีความแข็งแรงไม่ขาดง่ายจากการ spark ของไฟก็เป็นไปได้ถูกไหมล่ะมาดูข้อ C ครับข้อ C เนี่ยลองอ่านโจทย์ดีๆนะเพื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านร่างกายได้โดยสะดวก เพราะชุดดังกล่าวมีความต้านทานต่ำมากน้องครับน้องอ่านประโยคนี้เลย น้องอ่านประโยคนี้นะครับแล้วน้องลองแบบไม่ต้องแบบเราสมมุติเราไม่รู้นะแค่อ่านประโยคนี้สมมุติครับพี่เจลเป็นหัวหน้างานน้องเป็นพนักงานการไฟฟ้า นะครับวันนี้พี่ไปบอกน้องเลยอ้าวเฮ้ยวันนี้จอยชื่อจอยจอยไม่ต้องกังวลเดี๋ยววันนี้พี่จะให้จอยไปทำงานบนสายไฟแรงสูงพี่ทำไมต้องให้จอยขึ้นไปจอยไม่ต้องเครียดพี่เตรียมชุดไว้ให้จอยแล้วเป็นชุดที่ทำจากลวดโลหะพี่คะแต่จอยกลัวจอยไม่ต้องกังวลจอยไม่ต้องกังวลที่พี่ให้จอยสวมชุดที่ทำจากลวดโลหะเพราะถ้าพี่เลือกข้อ3เพราะชุดนี้เนี่ยมันมีความต้านทานต่ำมากกระแสไฟฟ้าจะได้ไหลเข้าสู่ร่างกายจอยได้สะดวกถามว่าถ้าจอยฟังแล้วจอยเป็นไงครับจอยจะกล้าขึ้นไปทำงานไหมครับไม่กล้าขึ้นไปทำงานแน่ๆจริงไหมมันก็คือใจเขาใจเราอะใช่ไหมครับจะมีใครอยากไปทำงานไหมเพราะว่าอะไรกระแสไหลเข้าร่างกายเราได้สะดวกไม่มีนะฮะหรือข้อดีครับเกิดการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้าซึ่งทำให้ชุดดังกล่าวเนี่ยมีความต้านทานสูงมากหรือข้อสุดท้ายครับเพื่อให้ความต่างศักย์ระหว่างมือสองข้าง เท่ากันและเท่ากับแรงดันของสายส่งด้วยครับอ่ะพร้อมแล้ว ไหนลองตอบพี่เจลดิข้อนี้คิดว่าตอบข้อไหนครับ อย่าคิดเยอะคำตอบคือข้อ A ครับทุกคนอันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้เลยนะที่พนักงานการไฟฟ้าครับต้องสวมชุดที่ทอจากลวดโลหะครับเพื่อไม่ให้กระแสหรือประจุไหลเข้าสู่ร่างกายนั่นเองหลักการนี้นี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหลักการเดียวกันของ บิโอ สวาทเขาบอกว่าตัวนำเนี่ยนะครับโดยปกติประจุจะกระจายแค่ที่ผิวของตัวนำเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าประจุอยู่แค่ที่ผิวหลักการนี้ดีมากเขาสวมชุดที่ทำจากลวดโลหะประจุจะอยู่แค่ด้านนอกหลักการนี้วันนี้มาเลยครับทุกคนนั่งอยู่ในรถครับ น้องนั่งอยู่ในรถครับทุกคนนึกภาพตามครับและฟ้าผ่าเปี้ยงลงมาที่รถของเราครับ กำลังขับอยู่เลยครับฟ้าผ่าลงมาเปี้ยงครับคำถามครับเราเป็นอะไรไหมครับ คำตอบคือไม่เป็นอะไรนะครับประจุจะไม่สามารถเข้ามาในรถได้นะครับแต่รถอาจจะพังนะแต่ประจุเนี่ยจะเข้ามาในรถไม่ได้เพราะอะไรครับรถที่เราขับอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับทำจากอะไรครับทำจากโลหะและแน่นอนครับเมื่อโลหะมันครอบเราอยู่ครับประจุจะไม่สามารถเข้ามาด้านในได้เราก็เลยเป็นไงครับปลอดภัยนั่นเองคือหลักการนี้มันเจอในชีวิตประจำวันเนี่ยบ่อยมากรวมถึงน้องเคยขึ้นลิฟต์ไหมครับ พอขึ้นปุ๊บสมมติพี่เจลขึ้นประตูลิฟต์ปิดปึ้งเป็นไงครับเสียงดังเลยครับน้ำหนักเกินไม่ใช่ สมมุติว่าเราขึ้นลิฟต์ครับถ้าเราสังเกตเวลาเราเอาโทรศัพท์มาคุยในลิฟต์ เวลาน้องคุยโทรศัพท์ในลิฟต์สัญญาณดีไหมสัญญาณไม่ค่อยดีครับที่สัญญาณไม่ค่อยดีเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าลิฟต์เนี่ยมันทำจากโลหะ ถูกไหมพอลิฟต์มันทำจากโลหะปุ๊บเนี่ยนะครับการที่มันเป็นโลหะครับประจุเนี่ยมันจะเข้ามาด้านในเนี่ยได้ยากทำให้สัญญาณที่อยู่ในลิฟต์เนี่ยนะครับไม่ค่อยดีนะคือวันนี้เราอยู่ในลิฟต์กับอยู่ในห้องปิดที่เป็นปูนเนี่ยในปูนเนี่ยเราสามารถที่จะคุยกันได้นะครับแต่พอเป็นในลิฟต์เนี่ยคุยกันไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือข้อ A นั่นเองครับสบายมากไปต่อกันที่ข้อต่อไปครับข้อนี้ดีมากคำถามคือเหตุใด นกที่เกาะสายไฟแรงสูงครับจึงไม่ได้รับอันตรายจากการโดนไฟฟ้าดูดเฮ้ยยังไงกันแน่ย้อนกลับขึ้นไปที่สายไฟแรงสูงเมื่อกี้เราบอกว่าสายไฟแรงสูงมีฉนวนหุ้มไหมครับไม่มีครับทุกคน ถูกไหมสายไฟแรงสูงไม่มีฉนวนหุ้มคำถามก็คือแล้วทำไมนกครับที่เกาะอยู่ที่สายไฟแรงสูงเนี่ยนะครับถึงไม่เป็นอะไรเลยล่ะคำตอบมาครับทางบ้านช่วยคิดหน่อยเร็วทำไมนกที่เกาะที่สายไฟแรงสูงไม่เป็นอะไรคำตอบก็คือเพราะนกเกาะเส้นเดียวครับทุกคน อันนี้คือเหตุผลหลักเลยนะสาเหตุที่นกครับเกาะสายไฟแรงสูงแล้วไม่เป็นอะไรครับเหตุผลก็คือนกเกาะเส้นเดียวแล้วการที่มันเกาะเส้นเดียวครับศักย์ไฟฟ้านะครับที่ขานกเนี่ยมันเท่ากันจริงไหมพอศักย์ไฟฟ้าเท่ากันครับกระแสก็จะไม่วิ่งเข้าสู่ตัวนกโดยปกตินะครับไฟฟ้าจะไหลจากที่ที่มีศักย์สูงไปศักย์ต่ำสายไฟเส้นเดียวกันเนี่ยนะครับมันมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันดังนั้นเนี่ยนะครับไฟฟ้าเนี่ยจะไม่วิ่งเข้าตัวนกทีนี้มีเด็กส่งข้อความมาครับพี่เจลคะว่าไงครับถ้าสมมุติหนู เกาะเส้นเดียวเหมือนกับนกยังไงต่อครับหนูจะตายไหมคะเฮ้ยถ้าเราเกาะแบบนกได้เส้นเดียวเราตายไหมครับคำตอบคือไม่ตายครับอ้าวใจเย็นบางคนวิ่งแล้วบางคนเตรียมวิ่งไปก่อนแล้วใจเย็นอันนี้ไวเกินไม่ตายนะครับน้องแต่พี่ถามนิดนึงดิน้องสามารถบินขึ้นไปได้เหมือนนกไหม ไม่ได้ เราจะขึ้นไปข้างบนเราต้องไปไงปีนเสาไฟ ดังนั้นจังหวะที่เราปีนเสาไฟครับจังหวะที่เราตุยคือจังหวะนี้เลยครับนี่เลยถึงแม้ว่าเราจะเกาะสายไฟเส้นเดียวก็ตามนะแต่มือเราเนี่ยจับอยู่ที่สายไฟ และเท้าของเราเนี่ยอยู่ที่เสาไฟเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นศักที่มือกับศักที่เท้าไม่เท่ากันอ้าวตายแล้วศักที่มือกับศักที่เท้าไม่เท่ากันเกิดอะไรขึ้นไฟฟ้าครับก็จะลัดวงจรวิ่งเข้าตัวเราเต็มที่เลยครับตุยไหมครับตุยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเราไม่สามารถทำตัวเองเหมือนนกได้นะทีนี้พี่คะหนูอยากรู้จังเลยเสาไฟ เสาไฟมันมีอะไรบ้างอ้าวมาดูเสาไฟกันนิดนึงแล้ว ข้อมูลจากการไฟฟ้าเลยครับเสาไฟหนึ่งต้นจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างข้างบนเลยครับจะเป็นสายไฟแรงสูงครับ ด้านบนนี่จะเป็นสายไฟแรงสูง 12,000 โวลต์หรือ 24,000 โวลต์ถัดลงมาด้านล่างครับจะเป็นสายไฟแรงต่ำครับก็เป็นสายไฟที่ใช้กันตามบ้านเรือนเราเองนั่นเอง ลิ้นพันแล้วเนี่ยและสุดท้ายด้านล่างครับจะเป็นสายสื่อสารเราเคยเห็นไหม ด้านล่างเนี่ยมันจะมีสายเยอะมากครับพวกนี้คือสายสื่อสารครับอินเทอร์เน็ตนะครับตามบ้านต่างๆอยู่ตรงนี้เลยครับทุกคนทีนี้อันหนึ่งที่พี่เจลอยากให้น้องสังเกตข้างบนสุด ถ้าเราสังเกตนะหลายสายไฟครับบนสุดเนี่ยมันจะมีเส้นเปล่าๆ1เส้น นอกจากสายไฟแล้วเนี่ยมันจะมีเหมือนลวด1เส้นอยู่สูงสุดถามว่าลวดเส้นนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรครับ รู้ไหมอยู่สูงสุดเลยอยู่สูงสุดเลยทำหน้าที่เป็นคำตอบคือสายล่อฟ้าครับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าถ้าฟ้าผ่าลงมาที่สายไฟเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดความเสียหายเนี่ยเยอะมากนะครับการไฟฟ้าก็เลยมีเส้นหนึ่งเส้นอยู่บนสุดเส้นนี้จะทำหน้าที่เป็นสายล่อฟ้าครับสมมุติฟ้าผ่าลงมาที่หม้อแปลงปึ้ง ไฟดับทั้งหมู่บ้านเลยนะครับไฟดับทั้งซอยเลยนะครับสมมุติเรากำลังจะส่งงานกำลังจะกด enter กำลังจะกดแล้วนะครับนาทีสุดท้ายกดปุ๊บกำลังจะส่งแล้วเรากำลังจะส่งงานครูปรากฏว่าไฟดับจังหวะนั้นเกิดความเสียหายครับเขาก็เลยต้องแก้ด้วยการมีเสาล่อฟ้าหรือสายล่อฟ้าไว้ด้านบนนั่นเองครับทีนี้ยังไม่เพียงพอครับถ้าวันนี้พี่เจลพาทุกคนไปที่เสาไฟครับน้องจะเห็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งหน้าตาแบบนี้เลยนี่หน้าตาแบบนี้เลยครับหน้าตาเหมือนกับเป็นลักษณะนี่เลยเสาไฟแล้วมีตัวหุ้มอยู่ครับบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นเหมือนโลหะพันล้อมรอบเสาไฟหรืออาจจะเป็นเหมือนกับตาข่ายเคยเห็นไหมตาข่ายเนี่ยพันอยู่บริเวณเสาไฟครับคำถามก็คืออุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ป้องกันอะไรครับ กันงูครับทุกคนบางคนบอกกันนกเฮ้ยนกมันบินได้กันงูครับถามว่าทำไมการไฟฟ้าต้องกลัวงูอ่ะคือต้องพูดอย่างนี้ งูเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีสรีระทางร่างกายเนี่ยแตกต่างกับสัตว์ชนิดอื่นเพราะอะไรครับงูมันลำตัวยาวครับเวลางูมันขึ้นไปบนเสาไฟเนี่ยเวลามันโดนไฟช็อตเนี่ยตัวงูมันจะรัดนึกออกไหมมันจะรัดสายไฟทีนี้เนี่ยช็อตหนักกว่าเดิมพอช็อตหนักกว่าเดิมปุ๊บกว่าจะเอาซากงูลงมาได้เนี่ยใช้เวลานานมากแล้วยากมากการไฟฟ้าก็เลยบอกว่าไม่ได้ครับอันนี้น่ากลัวมากเลยต้องมีอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้กันงูโดยเฉพาะก็เลยติดอุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมานั่นเองครับทีนี้ให้ดูรูปนี่ไงคะ ถ้างูขึ้นไปจะเป็นยังไงนี่เลยน่ากลัวไหม น่ากลัวมากนะทุกคนงูเกาะสายไฟอย่างเงี้ยคิดสภาพดิกว่าเราจะไปแกะออกมาได้เนี่ยเป็นไงครับโอ้โหยากมากครับด้วยความที่ลำตัวงูมันยาวครับพอมันช็อตปุ๊บเนี่ยนะครับงูมันรัดสายไฟแน่นกว่าจะดึงออกมาได้เนี่ยยากมากครับดังนั้นวันนี้ครับทุกคนก็ได้ความรู้ไปนะครับในเรื่องของไฟฟ้ากันแล้วครับอย่าลืมนะครับกลับไปดูให้ดีนะครับว่าที่บ้านของเราเนี่ยนะครับมีจุดไหนที่เป็นสายล่อฟ้าหรือยังและอย่าลืมนะครับถ้าวันนี้ฝนตกอย่าออกไปข้างนอกครับอยู่ให้ปลอดภัยในบ้านครับเพื่อป้องกันอันตรายจากการถูกฟ้าผ่านั่นเองครับวันนี้ครับเราก็ได้รู้จักกับพลังงานไฟฟ้าครับแล้วก็ได้รู้แล้วครับว่าเรานี่นะครับไม่สามารถเอาพลังงานจากฟ้าผ่านะครับมาใช้งานได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นพลังงานที่เกิดในช่วงเวลาสั้นๆครับสรุปกันเลยครับฟ้าผ่าครับเกิดจากปรากฏการณ์ที่ก้อนเมฆครับมีประจุลบครับถ่ายเทมาบนพื้นโลกนั่นเองครับและแน่นอนครับว่าถ้าเราต้องอยู่ในสถานการณ์ที่มีฟ้าผ่าเกิดขึ้นเนี่ยนะครับอันที่1ครับหลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณที่โล่งแจ้งครับเพราะว่าที่โล่งแจ้งครับแน่นอนครับถ้าเราอยู่สูงที่สุดครับฟ้าจะมีโอกาสผ่ามาที่เราได้มากกว่าเพื่อนเลยครับเวลาฟ้าจะผ่าใช่ไหมฟ้าจะเลือกผ่าบริเวณที่สูงที่สุดก่อนนั่นเองอันต่อมาครับถ้าเราต้องหลบครับให้หลบอยู่ในที่ที่มีอาคารสูงครับเพราะว่าในอาคารสูงหรือเกือบทุกอาคารเนี่ยนะครับมักจะมีสายล่อฟ้าเนี่ยนะครับติดตั้งไว้อยู่เพื่อความปลอดภัยนั่นเองครับแน่นอนครับถ้าเราอยู่ในอาคารเหล่านั้นเนี่ยนะครับปลอดภัยแน่ๆอันต่อมาครับถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้งครับไม่สามารถไปไหนได้เลยครับให้เราทำท่าอะไรครับนั่งยองขาชิดครับ เป็นท่าที่ปลอดภัยที่สุดนะเป็นไงวันนี้สมมุติบางคนกำลังเดินเดินอยู่ครับเดินเดินอยู่ในโรงเรียนครับฟ้าผ่าเปี้ยงเป็นไงครับเรานั่งเลย ทั้งสนามงงเลยครับว่าทำไมเรานั่งนะครับมีเรานั่งคนเดียวนะครับอันนี้ก็คือเราถือว่ามีความพร้อมนะจริงไหมแต่ส่วนใหญ่แล้วส่วนที่เราอยู่อ่ะคือมันน้อยมากเลยนะที่จะเป็นลานโล่งอ่ะคือตามต่างจังหวัดเนี่ยอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลานโล่งเนี่ยเรามีโอกาสถูกฟ้าผ่าได้มากและอย่านั่งพิงต้นไม้นะครับหลายคนให้ฝนตกฟ้าผ่าไปหลบใต้ต้นไม้อันนี้อันตรายเลยครับเพราะว่าต้นไม้เนี่ยนะครับจะถือเป็นสิ่งที่สูงที่สุดบริเวณนั้นมันจะทำหน้าที่เป็นสายล่อฟ้าลงมาได้ครับแล้วมีโอกาสที่เราครับจะได้รับกระแสไฟฟ้าจากฟ้าผ่านั่นเองครับหลายครั้งครับที่เวลาฟ้าผ่าลงมาโดนต้นไม้ครับเป็นไงครับวัวควายตายครับ วัวควายตายเลยครับทั้งๆที่ไม่ได้ผ่าโดนตัวเองนะครับที่มันตายเนี่ยเพราะกระแสไฟฟ้านะพอมันวิ่งลงดินครับมันก็จะวิ่งเข้าขาวัวนั่นเองนะครับพอเข้าไปในร่างกายของมันเนี่ยนะครับก็ทำให้ตายได้นั่นเองนะครับอันต่อมาครับอย่าอยู่ใกล้เสาไฟฟ้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำได้นะครับเราก็จะปลอดภัยจากการถูกฟ้าผ่านั่นเองครับและสรุปกันเลยครับสายไฟแรงสูงครับไม่มีฉนวนหุ้มครับแน่นอนครับว่าสาเหตุที่มันไม่มีฉนวนหุ้มเนี่ยเพราะว่าอะไรถ้ามีฉนวนหุ้มครับการที่มันมีฉนวนครับจะทำให้เกิดความร้อนขึ้นในสายไฟนั่นเองครับและนกเกาะสายไฟไม่ตายเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะนกเกาะกี่เส้น1เส้นนั่นเองครับถ้าเกาะ2เส้นเนี่ยตุยแน่นอนครับถามว่าวันนี้ครับถ้าเราอยากไปเกาะสายไฟแบบนกตายไหมครับ ตายนะครับเพราะเราต้องปีนขึ้นไปตามเสาไฟนั่นเองสักที่มือกับสักที่เท้าไม่เท่ากันครับตายแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เราก็ได้ความรู้ในเรื่องไฟฟ้ากันไปเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับอย่าลืมมาไปปรับใช้ครับเวลาที่เราเจอฟ้าผ่านะครับอยู่ยังไงให้ปลอดภัยนั่นเองครับวันนี้ครับครูพี่เจลครับในรายการ Watt's up วิทย์ไปเรื่อยต้องลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ